พ่อใหญ่สายได้กินอ่อมน้องวัวได้นี่ เออ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
มากินอ่อมงัวนำกันเด้ออ่อมน้องงัวพ่อใหญ่มาเอาหญ้าเข้าลมพัดวิววิวดีบรรยากาศก็ดียามลมๆมันก็ลมก็พัดแฮงแด่ได้ยินอันเสียงก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดลมก็พัดวือวือบรรยากาศอยู่ทุ่งฝนขาดช่วงบัดนี้มาเอาหญ้าติหญ้าก็หลายบัดนี้มากินข้าวเว้นได้อ่อมน้องงัวได้มื้อนี้ได้อาหารดีตัวอือพ่อใหญ่สายได้กินอ่อมน้องงัวได้นี่อ่อมน้องงัวแซ่บแซ่บตัวกินอยู่ทุ่งบรรยากาศดีลมพัดวิววิวมันก็บรรยากาศแซ่บแซ่บแซ่บเยี่ยมกับข้าวดีๆมากินอยู่ทุ่งบรรยากาศก็ดีนะครับลมพัดวิววิวดีในรอคลองเอาหญ้าเข้ารอคลองกินข้าวเที่ยงอ่อมน้องงัวก็แซ่บคักนัวปานหยังผักดูใส่ใส่เออแบบขึ้นไปเลยอากาศก็ดีแดดกับอันบ่ปานใดเพราะว่ามีลมนำพ่อใหญ่ก็มาเอาหญ้าอยู่ทุ่งเอาหญ้าเข้านี่ล่ะอาหารเที่ยงบัดเพิ่นได้อ่อมอันน้องงัวมาให้กินข้าวเว้นตินี่อ่อมน้องงัวก็แซ่บอยู่เอ้ยเออแซ่บแซ่บแซ่บบรรยากาศก็ดีนะครับอยู่ทุ่งอยู่ในรอคลองกินข้าวอยู่รอฝั่งคลองบรรยากาศดี แดดดีก็ลมก็ดีลมก็แห้งพัดเย็นดีอยู่ มากับบรรยากาศอยู่แดดเพราะว่าผมมันทิ้งช่วง หญ้าในเขาก็หลาย ว่าไงก็มาเอาหญ้า ในเขามามามากินด้วยกันเด้อถอดนะครับรถไถไปน่ะเออ มากินเขาด้วยกันอืมกำลังเอากินเขาก็ออมหนองงัว มากินด้วยกัน แซ่บคักอ่อมน้องวัว มันหาบ่พอได้ด้นๆได้จังมีเทื่อหนึ่ง เจ็ดเดือนแปดเก้าเดือนได้จังพออ่อมน้องวัวเทื่อหนึ่ง ของมักพ่อใหญ่สายได้อ่อมน้องวัว มักแซ่บ กินโลละสี่ร้อยห้าร้อยก็ซื้อกิน คันเป็นน้องวัว โดนๆจังมีเทื่อหนึ่ง พ่อใหญ่สายก็กินอ่อมน้องวัวได้บัด บรรยากาศเอาหญ้าเข้าแล้วยามกลางเว็นหิวข้าวบัดนี้ขึ้นมากินอ่อมน้องวัว แซ่บในกันเบิ่ง มันสิแซ่บก็ซื้อไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ยมันอยู่ไกลเอาไปแบ่งให้กินบ่ได้เดะ ของมันน้อย แต่พ่อใหญ่สายกินผู้เดียวก็สิบ่พออยู่ล่ะ อ่อมน้องวัวนี่ก็ได้ แซ่บคัก แซ่บแซ่บแซ่บ เอ้ย นัวคักเด้อบาดจักผักจักหยังบาดนี้ แกมกับผัก แซ่บแฮง อ่อมน้องวัว บรรยากาศก็ดีลมก็พัดวือวือวือดีคัก กินข้าวอยู่ทุ่งนี่มันก็แซ่บเดะ มาเอาหญ้าก็ได้ ลมพัดดีก็บ่ร้อนก็บ่อันใดก็บ่เมื่อย กินข้าว เป็นบรรยากาศที่ดี มากินอยู่ทุ่งเพราะว่ามาเอาหญ้าเข้า เอ้ย นัวนัวนัว จักผักจักหยังบาด แซ่บเข้ากันร้อนวือวือเอาโลดบาด กินอร่อยได้บาดนี้กินน้องวัวแซ่บแซ่บบาด อิ่มแล้วได้บาดนี้ ถึงเวลาแล้วบาดพ่อใหญ่ก็กินมาหลายอิ่มได้บาดกินน้องวัวอยู่ผู้เดียว เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ตายตายดูลูกกระเท
<laughs>